กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมโอ้โหไม่ได้เจอกันนานสำหรับเกม Love is All Around นะผมโอเคเรามาเริ่มกันเลย เฮ้ยมันไม่ได้จบตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคมันมันย้อนให้เรานิดนึงนะ
是什么雨啊？这倒霉到家了。
โอ้ยดวงไม่ดีเลยเว้ย อ๋อที่เราโดนรถชน part ที่แล้วเออ โอ้ย เราจะมีอาเจลงมา
是倒霉
对不起，对不起，你没事吧？有没有受伤？
啊，没事儿。
我还是打个幺二零吧。
哎哎哎，不用了。
ไม่จำเป็น
哎呦，我身上之前就有伤。
เออฉันโดนกระทืบมาก่อนหน้านี้แล้ว
真的不好意思，
โทษจริงนะ
我刚才开车有点走神，
เฮ้ยแบบคิดอะไรอยู่ขณะขับรถอะ
要不我送你回家吧？
哎呦，不，
ไปส่งบ้านไหมเออไม่เป็นไร
不用了，我现在不太方便。
เออมีเรื่องที่จะทำอยู่ มองไม่เห็นน่าจะเห็นกระเป๋าเรา
那要不这样，
งั้นเอางี้ไหม
你先跟我回公司待一会儿，
ฉันพานายไปที่บริษัทของฉันแล้วก็
确定没事再走。
confirm ว่านายโอเคหรือเปล่า
啊，那好吧。
โอเค
那我扶你起来吧，
嗯。
ฉันช่วยนายเอง
慢点。
ช้าๆนะ โอเค เราได้ผู้หญิงคนใหม่มานะผมชื่อว่า ห้องเฉินนะครับผม <laughs> เรียกว่าคุณคุณเฉินคุณคุณคุณเฉินแล้วกัน โอเคไปเลย
走吧，
ไปกันเถอะ
钟总好。
真的好，箱给我。
เออขอผมช่วยเก็บให้ครับโอเค
这是我们的员工办公区。
นี่คือโซนทำงานโซนพนักอืมอือฮึ ว้าวบริษัทใหญ่โตดีนี่
啊。
เอายี่กินเหมือนกูเลย <laughs> บริษัทใหญ่เป็นบ้าเลยอ่ะ
嗯，
มีรูปที่เราวาดด้วยดีว่า
不是我跟肖路画的。
นี่มัน ที่เราวาดกับเสี่ยวลู่นี่ เอา
啊，
พูดถึงเสี่ยวลู่เสี่ยวลู่มา
林月清。
มากับอาเจด้วยคุณแม่ เออ เออ turn around and run หันแล้วก็วิ่ง lower your head and cover your face คือก้มหน้าแล้วปิดหน้า แล้วมึงจะวิ่งทำไมวะ ถ้ามึงไม่ไปสวัสดีทักทายเขาอะ น้องทำหน้าแบบงงมากเฮ้ยพี่มาทำอะไรที่นี่ แต่คุณแม่ก็เฉยๆโอเค น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เฉย เอ้าหัวใจแตกเฮ้ย
你去哪儿？
啊，
จะไปไหนอะจะทำอะไรอะ
没事，我去那边坐一会儿就行。
เออผมขอไปนั่งตรงนั้นแป๊บนึงได้ไหม โอเคทุกคนไปแล้วเอ้า
干嘛呢？
啊，没干嘛，
ทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรครับ
我检查了一下，没撞伤，
ผมคิดว่าผมไม่ได้เจ็บอะไรแล้วนะเออผม
没事的话，我先走了。
等等，
ไปก่อนฮะเดี๋ยวก่อน
你叫什么？
ชื่ออะไร
我叫顾易。
My name is กู้ยี่กู้ยี่เหรอ
顾一。你有工作吗？
มีงานไหม
嗯，没有。
ไม่มีครับ
会开车吗？
ขับรถได้ไหมนิดหน่อย
那给我当司机吧。
มาเป็นคนขับรถให้ฉันซะ
司机？
คนขับรถเหรอ
我会跟你签正式合同，交
เดี๋ยวเซ็นสัญญาให้แล้วก็รับเงินเดือนแบบว่าเขาเรียกอะไร
司机
ขั้นต่ำ
有晋升的机会吗？
看你表现。
เงินเดือนที่นี่กับอ๋อ
好，那平常需要一直在办公室里待着吗？
แล้วผมต้องอยู่ที่อันนี้ไหม
我用车的话会提前告诉你，要是不用车，你在哪儿都行。
ที่บริษัทไหม จะเรียกนายตอนที่ฉันต้องการคน
我我还想问一下，
ขับรถ ผมมีคำถามครับ
咱们公司有宿舍吧？
คือมีเขตพนักงานไหม ห้องพนักงานอะไรอย่างงี้
先去人事部报到吧。
เออไปถาม เอช อาร์ เอาสิ เอช อาร์ เหรอ ถ้าจะ โอ้โห ถ้าจะเดาไม่ผิดแล้วก็
啊啊，
พี่ยี
坐吧。
哦哦。
นั่งสิ น้องทำ เอช อาร์ เหรอ น้องลู่ โอ้อึดอัดมาคุ Say something bro say something
你跟老板很熟吗？
เอ่อ พี่กับบอสสนิทกันเหรอ
老板
บอสเหรอ
就刚扶你进来那个，
ก็ผู้หญิงคนนั้นไงที่ช่วยพี่ไว้อ่ะ
钟真钟总，
คุณเฉินน่ะเขาเป็นหนึ่งในหุ้นส่วน
公司的股东之一。
啊，
ของบริษัทนี้
我听到保安叫他钟总，
อ่ะฮะ
但我不知道是这么大的老板。
ไม่คิดว่าจะเป็นไฮเลเวล
所以你们不熟？
เอ้าสองคนไม่ได้สนิทกันเหรอ
啊，是。
ก็ไม่นะ คนจีนพูดไวจังวะ เอ่อ business is business อันนี้แล้วกัน นะผม
之前还没来得及告别你就走了。
เออวันก่อนออกมาโดยไม่ได้บอกลาเลยอ่ะ
我也不想这样的，我怕当面说就走不了了。
โหภาพนี้ไม่คิดแบบอือหือ
为什么？
哪来那么多为什么？
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะมีเหตุผลซะหน่อยนี่ ไม่ต้องเศร้าน้อง
顾一哥，
พี่ยี
你会不会觉得跟我在一起的时候，我特别累赘，总是拖累你？
嗨，你不要瞎想，
เป็นภาระหรือเปล่า
分明是你照顾我比较多，
เฮ้ยเป็นภาระที่อะไรเราดูแลพี่ดีกว่าพี่ดูแลเราอีกแล้วเนี่ย
所以以后啊，不要这样了啊，不然我找谁去比赛攒钱啊？
ฮัลโหล เออ ภาระอะไร นี่ไง ภาระเหรอ
怎么脸红了？
谁脸红啊？
เฮ้ยทาแก้ม
你才脸红呢！
ผิดเบอร์เหรอ แก้มผิดเบอร์บ้าอะไร นี่แน่ อ้าว
没问题，你交给陈总吧。
ไม่มีปัญหา เอาไปให้เอ่อบอสเชนซะ ครับคุณเชน
陈总，我已经办理完入职了。
อ้าว
你办完了？
啊，办好了，
อะไรอ่ะ
你不用担心我，我真没什么事。
ผมโอเคแล้วจริงๆฮะ
我不是担心你。
ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น
你这几天要用车是吧？没问题，
เออ ก็รถก็จะพร้อมอีกสองสามวันครับ
修车的事我会跟进的，
เดี๋ยวผมไปดูว่ามันซ่อมเสร็จยังอะไรอย่างงี้
保证修好。
我就是想问
ที่ฉันอยากจะถามก็คือ
你脸上的红印儿怎么回事？
ทำไมถึงมีเมคอัพอยู่ที่หน้านาย เออ เออ พูดความจริงไปดีกว่า พูดความจริง
哎，跟人事部的同事开了个小玩笑。
เออผม รู้จักกับเอช
你们认识？
อาร์ แล้วก็เล่นกันนิดหน่อยครับ
啊，是，
เล่นกันเหรอใช่ครับ
之前认识，好久不见了。
เรารู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างงี้
所以脸上多了个红印儿。
这
มันเขาก็เลยแบบมันก็เลยมีเป็นผลที่แบบว่ามีรอยแดงบนหน้าเหรอ
这我开了个小玩笑，主要怪我。
เออ ความผิดผมเองครับ
稍微注意一下吧，
เออ ก็ระวังหน่อยละกัน
回头多穿正装。
啊，放心吧，老板。
อย่าลืมว่านายทำงานอยู่ในบริษัทครับหัวหน้า
哎，
เฮ้ย
兄弟，
บรสวัสดีนะ
你这车
เออ เกี่ยวกับรถของนายน่ะ
打算快修啊，还是慢修啊？
อยากจะซ่อมเร็วหรือซ่อมช้าหมายความว่ายังไงวะ
怎么个快慢法呀？
你要是等原装的进口件呢，
เฮ้ย ก็ถ้าอยากจะรอเนี่ยนะ มันก็ต้องแบบรอของอ่ะ
反正就是慢。
แต่ว่า
你要是用国产件呢，我现在就能给你派人，马上就能修好，而且
ให้สั่งของเหรอ
给你百分之十的回扣，啊！
แล้วก็ได้สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ส่วนลดเหรอหรืออะไร เออ If you can fix it I will find someone who can อ่า เป็นผมจะตอบอย่างนี้เลย ไอ้
你别跟我来这一套啊！
เอ้ยอย่ามาตลกนะเว้ย
你要能修就修，修不了我就换一个，
ถ้ามึงไม่ซ่อมแล้วก็กูจะไปหาคนที่ซ่อมได้นะ
我以后也会来。
เข้าใจไหม
行行行行，
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
我马上给你安排修理，
เดี๋ยวจะซ่อมให้อย่างนี้เลยโอเคไหม
行吗？你等着。
รอนี่แหละ
你的车
เออ เกี่ยวกับรถนะครับผมคิดว่ามันน่าจะ
可能一时半会修不好。
我知道，
你怎么知道？
ใช้เวลาหน่อยฉันรู้แล้ว
这种事儿已经出了不止一次了。
มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น
张总，你
เออหัวหน้าครับ
总出事故啊？
ขับรถชนบ่อยเหรอ
你为什么没拿钱？
ทำไมถึงปฏิเสธการ kickback kickback คืออะไรวะ
这么占公司便宜和偷没区别啊！
อือฮึ
我晚上睡觉该不踏实了。
อะไรอ่ะ อือฮึ หัวหน้ารู้อยู่แล้วเหรอ ทำไมหัวหน้าถึงรู้วะ หรือเป็นแบบว่าการที่เขาแบบบอกให้ไอ้หนุ่มนั่นมา หรือมันเกิดขึ้นบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
附近给司机租个房子。
这房子
เฮ้ย หาบ้านให้คนขับรถของฉัน
是给我们的。
ให้ผมเหรอครับ ฮะ
嗯，其实我一个人
ผมอยู่คนเดียวครับ
也没必要单独租个房子。
จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดเช่าบ้านหรอก
其实我看公司尽头那个储物间挺好的。
เอาความจริงแล้วผมก็อยู่ในห้องเล็กๆหรือไม่ก็
不用你出房租。
อะไรข้างทางก็ยังได้อะนายไม่จำเป็นต้องจ่ายซะหน่อย
不是这个意思，
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับ
主要你这么对我吧，不怕公司传闲话说出去不好听啊。
แต่ว่าผมบอกว่ามันมันจะเกินไปหรือเปล่าอ่ะ คือ
住公司是违反规定的。
มันเป็นกฎของบริษัทที่
天知地知，你知我知啊，出了事肯定不把你抖出来。
พนักงานจะต้องกินดีอยู่ดี
嗯。
อ่ะ เอา
那没事的话，
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว
我先去收拾房间了。
等等。
ผมขอกลับห้องก่อน แป๊บนึง
送我的？哎，谢谢老板。
ของทราบผมเหรอครับขอบคุณครับบอส อะไรอ่ะ The fuck is this bro
顾一哥，
พี่ยิ
你在储物间干嘛呢？
ทำอะไรในห้องเก็บของน่ะ
我找点东西。
เฮ้ย ไม่มีแรงนะเอ้ย
哎，
你挡着我干嘛？
ทำไมต้องปิดทางด้วยอ่ะซ่อนไว้ข้าง
里面藏什么了？
ซ่อนอะไรไว้ข้างใน
你瞎要我临时住一下，你别给我暴露了啊。
啊？
เดี๋ยวมีคนอื่นมาเห็น
你住这儿？
พี่อยู่ในนี้เหรอ
嗯，你找我什什么事儿啊？
哦，那个我送你个礼物，恭喜你入职。
มีแล้วมีอะไรมาหาเนี่ย ก็จะมายินดีที่ได้งานใหม่น่ะ
谢谢啊。
ขอบคุณนะ
那个，
เออ ให้กูเลือกเถอะนะ เออ I want to make shirt bed going to tidy เอ่อเก็บห้องปะอันเนี้ย เมื่อกี้เราบอกจะหัวหน้าว่าจะไปเก็บห้องใช่ไหม นี่แล้วกัน บอกบอกไป บอกให้ตรงกัน บอกให้ตรงกัน
谢谢你的提醒，我先不跟你说了啊，我得赶紧收拾一下了，给我保密啊。
ขอบคุณนะ อือฮึ เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดห้องก่อน เดี๋ยวอย่าบอกใครล่ะว่าฉันอยู่เนี่ย เออ เอา อะไรอะเราเตอร์เหรอ
你是谁？
เฮ้ยนายเป็นใครอะ
是不是你把路由器碰了导致的断网？
หาเราเตอร์ตกหรือเปล่าเน็ตไม่มีเนี่ย
再收拾点东西。
你别挡路，我要进去看看路由器。
เออเดี๋ยวกูจะไปเช็คเราเตอร์
网怎么断了？
哎，
ทำเราเตอร์ตกเหรอ ผมไม่รู้ครับ
不知道哎，我说要进去看看是不是路由器的原因，结果他不让我进。
หัวหน้า ผมอยากเข้าไปดูแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ให้ผมเข้าไปอ่ะ
有接到断网通知吗？
没有啊，
มีการแจ้งเตือนมาจากบริษัทเนี่ยหรือเปล่า
如果出现断网，肯定会提前通知的。
那你赶紧去看看吧，别耽误事儿了。
เออถ้าไม่มีก็ลองไปเช็คดูก่อน โอเคครับ
哎呦，幸亏刚才藏得快，
เดี๋ยวเอ้ยต้องแอบก่อน
不然就被逮住了。
เดี๋ยวไม่มีใครจับได้
放心吧。
Don't worry, everything is will fine. ไม่ต้องห่วงทุกอย่างจะโอเค หัวหน้ารู้เหรอ
没想到我也有穿正装的时候啊！
ว่าแล้วทำไมถึงเช่าบ้านให้เราไอ้เหี้ยเพราะเขาเห็นว่าเราอยู่ในรูนี่เหรอ
谁啊？
ใครอะ เอ้าคุณแม่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
快进来！你怎么知道我在这儿？
รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่อ่ะ
嗯，那天你跟老板回来，我就开始盯着你了。听说你入职，想给你送个礼物，
ได้ยินว่าได้รับการทำงานเข้างานก็เลยแบบมาแสดงความยินดี
一直没找到合适的机会。
เฮ้ยโอ้โห มีของขวัญอีกแล้ว
啊，这。
เฮียมึงนี่ดวงดีจริงๆเลยนะ อะไรอ่ะ ไทยเหรอ
你可要替我保密啊！
อย่าบอกใครนะ
别人知道我住这儿就完了。
อย่ามาเห็นจะไม่ดี
你见到我除了这个就没别的想说的吗？
อะไรนี่คือสิ่งเดียวที่นายอยากจะบอกฉันเหรอ
嗯，其实我还想问，
นี่นะฉันอยากจะถามว่าถามอะไรอ่ะ
想问什么？
这条领带是不是你前夫的？
อันนี้คือใช่ไทยของแฟนเก่าหรือเปล่า
这是我特意为你挑的，
พ่อมึงตายอ่ะไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูเลือกให้มึง
你要是不想要，就还给我。
啊，我要，我要。
อย่างดีนะไม่อยากได้เอาคืนมา เอ้ยเอ้ยเออ <laughs> น่าจะเธออยากจะเอากลับคืนไปทำไมอ่ะ แบบว่าแบบอยากเอาของขวัญที่ให้แล้วคืนทำไมอะไรเงี้ย อันนี้ดีกว่า อันนี้มันจะแบบมันจะเป็นการใจร้ายเกินไปนะผม I love everything that you come from come from you
我要，我要，
ฉันต้องการฉันต้องการโอ้จะปฏิเสธได้ยังไงกันเล่า
只要是你送的，我都要。
ของดีขนาดนี้
你要干嘛？
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
这还在
นี่เราอยู่ในเอ่อ
先把有声下班再说。
บริษัทนะ
你也知道这是公司啊。
还敲门，生怕别人不知道这里面有人啊。
呃，领带都被你拽皱，我给你戴上看看，
ก็เดี๋ยวช่วยใส่โอเคปะ
好不好看？
อือฮึ ดีมากครับเจ๊
这衣服跟鞋哪来的？
เฮ้ยเปียวสูทกับรองเท้ามาจากไหนอะ
啊，别人送的。
อ๋อมีคนให้เป็นของขวัญอุ้ยกระชากคอมาเลยเหรอ
别人送的是吧？
ของขวัญเหรอเอ้าเจ๊ ก็คนให้มาจะปฏิเสธได้ยังไงเล่า คุณแม่คุณแม่โกรธ
他怎么吵这么凶？
เฮ้ยโอ้โหน่าจะเป็นแบบ fight big fight เลยอ่ะ
当兵上来
คุณเชนกับคุณชินกำลังซัดกันอยู่
你不给他们点警告，以后更麻烦。我跟你说话，
อือหือ
你
你
ฟังฉันสิปล่อยฉันไปนะ
放手！
เอ่อ play dirty เพ่นเล่นตกกระปรกเหรอ กับอะไรอ่ะ fight head on คือสู้ซึ่งซึ่งหน้า ลูกผู้ชายฉกรรจ์อย่างเราที่ไปผ่านสังเวียนมาแล้วจะมาสู้เล่นสกปรกยังไงเราต้องสู้ดิวะ ไอ้เหี้ย
我跟你说话，你听懂没有啊你？
เฮ้ยไอ้แก
那你一个大男人跟一个女人吼什么呀？
เฮ้ยเป็นผู้ชายแบบไหนวะฮะทำไมถึงแบบว่ากระชากผู้หญิงเงี้ยมึงเป็นใครเนี่ย
你谁呀你？
เอ้ยบอกไปดิ
不是你到底是谁呀？
กูถามว่ามึงเป็นใคร
你干嘛呢？
不就是客户不签续约合同点破事儿吗？
อ่ะฮะ
哟呵，
คือปัญหาก็คือแบบว่าพนักงานไม่ต่อสัญญาเหรอ
破事儿啊！你教我怎么办呗？
像这种老客户临阵作妖，
มีปัญหาก็บอกกูสิเลยว่าแบบต้องทำธุรกิจยังไงอ่ะ
无非就是两个原因，要么就是有搅局者给了更好的合作条件，要么就是对方公司内部责任有了变动。
อ่ะฮะ
你把事情调查清楚，该怎么应对怎么应对嘛，不需要大呼小叫啊。
不是公司怎么
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแปลไปก่อนคือเขาบอกว่า ปัญหาพนักงานไม่ต่อสัญญาใช่ไหมมีหลักๆอยู่สองอย่างนั่นแหละไม่ที่เก่ามันกระจอกสวะนะผมก็ที่ใหม่มันดีกว่านะครับผมถ้ารู้ว่ามันออกเพราะอะไรก็ไปแก้อย่างนั้นสิวะไม่ใช่แบบว่ามาแบบ ทำความวุ่นวายกับคนอื่นอย่างนี้อะไรเงี้ย ฉันไม่หรอก
做
นายไม่ต้องบอกฉันหรอกนะว่าแบบธุรกิจมันต้องทำยังไงอ่ะ
用你教我呀？不是你到底谁呀你？
我是周总请来的私人保镖，
มึงเป็นใครกันแน่วะ ผมเป็นบริการส่วนตัวของหัวหน้าฮง
公司的事我管不着，但你要再跟我老板动手的话，
ครับผม ถ้าแตะหัวหน้าอีกแล้วก็รับรองกูจะแตะหน้ามึงคืน
我就跟你
อ้าว
顾易，你有点本事啊，
เฮ้ย มึงก็
让我司机委屈你了。
เก่งเหมือนกันนี่หว่า ขับรถคงแบบเสียความสามารถไปแล้วมั้ง
给你当不委屈。
少贫嘴，
ผมอยากขับรถดีกว่าครับ
他毕竟是公司高层，
เขาเป็นอ๋อ
以后做事还是要谨慎一些。
รุ่นพี่เซอร์เนียร์นะผม
你突然这么温柔，
อือฮะ
我都有点不适应了。
咱俩好好聊聊。
好。
เดี๋ยวแทบกูทอล์กไปคุยกันดีกว่า โอเค
看不出来你还有这么一段。
อ่ะฮะ
啊，
เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยว่าอะไรอย่างเงี้ย
都是过去的一些经历。现在我就想赶紧把债还上，
ผมแค่ต้องการเงินเอาไปจ่ายใช้
别的什么也不想。
那要不我调你去市场。
หนี้เฉยๆครับ
不过我得先把你车修好了再说。
เออ ฉันต้อง
我的情况都说了，你呢？
ซ่อมรถคุณก่อนนะ
我的事儿你少打听。
那
อะไร
刚才那个男的，我。
听同事说他在追你啊。
对，
ผู้ชายคนนั้นคือเขาแบบพยายามจีบคุณเหรอ
他是在追我，他也是公司的合伙人之一。
ใช่ เขาก็เป็นหุ้นส่วนบริษัทเหมือนกันนะนะ
和他在一起，我得到的只有更大的压力。
แต่ว่าแบบแม่งน่ารำคาญชิบหาย
哎呀，好想给自己放个假，回到过去悠闲的悠闲。
เฮ้ย ถ้าแบบมีวันหยุดไป holiday บ้างก็คงจะดีสินะ
商业哈？
ก็ทำได้นะสิ
啊？
啊，没事，
เออไม่มีอะไรครับผมหมายถึงแบบว่าเราสามารถ
我是说这事儿啊，包在我身上。
make it happen ได้อะเราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้นะ ทำงานหนักไง เครียดอย่างนี้เราก็เสนอมา
你带我来这儿干嘛？
พาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะก็ไม่มีคนอยู่ในบริษัทอ่ะเล่นเกมกันดีกว่า
现在公司没人了，带你玩个游戏。上来，
<laughs> เอานี่มาจากไหนวะไอ้สัตว์เฮียถามจริง
带你感受感受。
เอ่อพูด quick slow อาจจะไม่เร้าใจ quick อาจจะล้มนะ ผู้หญิงอาจจะเจ็บได้งั้นผมขอไปธรรมดาแล้วกัน ถ้าเป็นแบบเด็กผู้ชายผมบอกเลยผมวิ่งแน่แบบวิไม่มีแหวนเมื่อกี้ให้ดูแหวนเขาไม่มีแหวนนิ้วนางเล่นได้ก็แง่แหละ
来，带你走走小厂房，兜兜风。
ชอบใจ <laughs> เอ้ยมีความสุข
啊，还真有点那感觉。
โอ้ยรู้สึกแบบเดี๋ยวนี้จังเลยอ่ะ ดี เฮ้ย อะไร อะไร
小心，前面要拐弯了。
เฮ้ย be careful มันข้างหน้ามีทางเลี้ยว เบรกกับ drift ไอ้สัตว์ show them how to drift in Tokyo ไป กูยี่ เย็ดเย่
顾易，你技术不错呀。
กูยี่ขับรถดีอะเนี่ย
当然了，还有更炫酷的呢。嘿，
แน่นอน นี่ยังไม่ถึงแบบจุด best เลยนะอ้าว
顾易，你玩我是吧？
กูยี่ มึงแกล้งกันเหรอ ฮะ มึงเล่นกู
哎
你玩我，
อืม
你玩我是吧？
เออเออต้องใจแกล้งกูเหรอ
哎，没有，
ฮะ ฮะ
我陪你玩。
อุ้ย
真不是故意的。
จะกลัวดิเออ
这真的吗？
มิเชน คุณหัวหน้าเชนครับ
啥也没看见。
ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น <laughs> เจ้าไอ้คนนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ไปถึงหัวหน้าประธานบริษัทเลยเหรอ
怎么样，好玩吗？
好玩儿，
สนุกไหม
很久没这么痛快了。
สนุกมาก
这才哪到哪呀？
ไม่ได้รู้สึกอย่างนี้แบบนานแล้ว
你还有更好玩的？
เดี๋ยวผมพาไปทำอะไรมาสนุกกว่านี้ไหม มีอย่างอื่นที่มันสนุกกว่านี้อีกเหรอ เอ่อ time to work out เหรอจะออกกำลังกายกูถามจริง time to party time to party bro time to party
我看你一天到晚都待在公司，肯定没出去好好逛逛。
อ่ะฮะ
偶尔也逛，但商场也没什么好逛的吧。
走，
ปะ
我带你逛好玩的。
ฉันจะพาเธอไปสักที่หนึ่งที่มันสนุก ยิ้มเลยนะ เอ๊ะช้อปปิ้งเหรอ อาจจะทำงานจนไม่มีเวลาช้อปปิ้งก็ได้นะ ไม่ชอบเหรอ สีฟ้า ไม่ชอบ กระเป๋า <laughs> กระเป๋าแบบที่มันเป็นอันนี้ปะเสื้อกันหนาวอะไม่เอาอะ โบอย่าโยนทิ้งดิอีเก็บที่เดิม เอ้ยโอ้โห อันนี้ เฮ้ยน่ารักอยู่นะ น่ารักอยู่ อะไรอีก อะไรดี แก้วเหรอเล่นไปเรื่อยอะโบ ยูยุสามสิบกว่ามั้งเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผมนานๆทีไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผู้หญิงเรามันก็มีมุมนี้อยู่แล้วเนาะ ถึงไม่จะอายุเท่าไหร่อะน่ารักอะ เห็นไหม ง่ำ
干杯！
干杯！
ชน เชียส
石头剪刀布。
来，石头剪刀布
ค้อนไกลกระดาษ
啊！你说，喝酒喝酒。
วายแพ้กินเลยกินเลย น้ำเก๊กฮวยใช่ไหม
哎，
ค้อนไกลกระดาษเอ้ยแพ้อีกแล้ว
哈哈，你又输了啊！哈哈，
ฉันแพ้อีกแล้วเนี่ย
快快快快喝！
กินเข้าไป <coughs> โอเคถูมือแล้วนะเอาจริง
石头剪刀布。哎呀，
เรียบร้
我输了。
อย ฉันแพ้ว่ะกิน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 
我喝吧。
<laughs> เมากู้จบที่ห้อง
石头剪刀布。<laughs> 你输了，你喝你喝啊！
ค้อนแกกระดาษอยู่แพ้ drink it drink it
敢不敢投篮？
เฮ้ย กล้าชักดาบไหม อะไรนะ
走走走走走。
เอาเลยเหรอ ไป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  เอาเยี่ยไม่จ่ายตังค์เหรอ เฮ้ย ลืมโทรศัพท์ ลืมโทรศัพท์
我帮你拿一下。
โอเค โอเค เฮ้ย เงินทอน
呃，不要了啊，不要了。
เอ้ย ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ วิ่งแล้ว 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 อ๋อ กินแบบไม่จ่ายที่แปลว่าคือ
这不是我们公司正在装修的办公室吗？
ไม่จ่ายตังค์ทอน
是啊，带你来体验体验我的生活。
เยดเย่พามาที่ที่แบบว่า อันนี้ เขาเรียกอะไรงานศิลป์ วาง สีทางไว้มันไม่แห้งเหรอ แบบไม่หาอะไรปิดไว้อะ ดูเขาแบบอึ้งๆนะ
什么呢？来帮忙啊！
ทำไรอะมาช่วยฉันสิ แต่ฉันใส่สูทอยู่เลยนะ ถอดออกก็พอ เออ อย่าให้มันเปื้อนสีก็พอละไปวางข้างนอกไกลๆ ดูเขาไม่ค่อยอยากทำเนาะ เออ เราก็ไปบังคับเขาเปล่า
你得均匀点刷，这边先打个底啊。
เฮ้ยต้องทาแบบรองพื้นก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วค่อยแบบทำสี
哎，你这样效率太低了，
มันไม่ใช่อย่างนั้น
你得这样。
ฉันจะโชว์ให้เองว่าต้องทำยังไง
哎，对对对，就是这样。
เออ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เออ เย้ย ใจเย็น ใจเย็น แหม ขี้เล่นเหมือนกันนะเราอะ อะไร เอาเอาเสร็จเราไปเซลกรรมกรเหรอยกของซัดแล้วอืมอืมอืมโอ้โหมีความสุขกันสองคนเรียบร้อยตบกล้องพัง
顾意，
กู้ยี่
我有时候挺羡慕你的。
แบบนายนี่มัน
你现在经历的，都是你人生最宝贵的回忆，
อันนี้เลยนะเนี่ย ที่นายเป็นนั้นจะเป็นแบบความทรงจำแบบของชีวิตเลยเนี่ย
你应该珍惜眼前拥有的。我相信你一定会越来越好。
ฉันแน่ใจได้เลยว่า
但愿吧，你呢？
ชีวิตนายจะดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นฉันก็หวังว่าเหมือนกันนะ
你可别说，你没有什么值得珍惜的回忆啊。
แล้วไม่มีประสบการณ์อะไรมาเล่าบ้างเหรอ
除工作之外，
ถ้าไม่เกี่ยวกับงาน
我逃过一次婚，这也算吗？
ก็ฉันเคยวิ่งหนีงาน wedding มาครั้งหนึ่งวิ่งหนีงาน wedding เหรอ
逃婚？看不出来你这么优秀啊！
อะไรวะเนี่ย
准确的说，
technically แล้วตามเทคนิคแล้วอ่ะฉันไม่ได้วิ่งหนีหรอกแต่ฉันแค่แบบ
也算不上逃婚吧，我只是没有接受对方的戒指罢了。
ปฏิเสธแหวนของเขาน่ะไอ้ยี่ what the fuck are you doing man มึงสามารถทำอะไรอย่างนี้ได้จริงๆหรอวะโอ้เฮีย
钟真小姐，
แบบฐานะไม่มีแล้วต้องการโรแมนติกอะไรเงี้ยหรอ
如果上天给你再来一次的机会，
เฮีย
你愿不愿意？
คุณจะ
啊，我错了，
เออผมขอโทษครับเออเดี๋ยวผมจะเอาทิ้ง
我这就把它扔了。
送出去的东西哪有拿回去的道理？
เฮ้ย จะเอาของขวัญให้กลับให้แล้วกลับได้ยังไงอะฮะมันเป็นของฉันแล้วตอนนี้มันเหมือนคำตอบที่เราจะตอบกับไอ้นี่ป่ะ
心里打包好了。进来吧。
เอออาเจ๊อะ
这是哪儿啊？
อาเจ๊แต่คุณแม่ที่นี่คือที่ไหน
我家呀。
บ้านฉันเองอ้าว
你带我来你家做什么？
แล้วคุณพาผมมาบ้านทำไมครับ
你不是嫌房租贵吗？我家正好空一间房，
ก็เช่าบ้านแพงไม่ใช่หรอแล้วก็แบบไปอยู่ห้องนั้นมัน
住你家
ก็กะโหลกอะเออ
也不太合适吧？
อย่างนี้มันไม่ค่อยถูกนะครับ
别想多了，赶紧把门带上，进来吧。
เฮ้ยคิดมากนะปิดประตูเข้ามาได้แล้ว
嗯，那好吧。
โอเคครับท่าน
陈陈总，
หัวหน้าเชน
这个司机送你回家，
เฮ้ย
还送你进屋了。
คนขับรถมาส่งที่บ้านแล้วยังพาเข้ามาในบ้านอีกเหรอแล้วมัน
跟你有关系吗？
我说你年纪也不小，
เป็นอะไรอะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะฮะ
我以为你应该懂得这个世界的运行，
ทีนี้ว่าคุณจะเข้าใจนะว่ามันทำงานยังไงอะฮะ
你怎么跟他？
你有话就直说。
เข้าเรื่องเลยดีกว่า
他能给你什么呀？是事业上能让你更上一层楼，还是能解决你眼前的问题？
เขาช่วยอะไรให้คุณนะเขามี connection เขาแก้ปัญหาให้คุณเหรอ
你现在的幼稚能换回来什么样的结果？你知道吗？
ฮะหรือเขาทำให้คุณดีขึ้น หรือเขาทำเหี้ยอะไรทำไมคุณถึงแบบอันนี้กับเขา
我告诉你，
นี่คุณฟังฉันนะ
公司现在转型的重要时刻，
เออ
你玩归玩，
บริษัทเราจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะไรเงี้ย
别玩出火。
哎，你什么意思啊你？
ห้ามข้ามเส้นเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะ
你接近钟真什么目的？你心里清楚，还用我提醒你吗？
ฉันเข้าใจนะว่านายจะพยายามสนิทกับเธอ I'm a weapon เหรอ I'm the weapon นี่คืออะไรวะฉันคืออาวุธ She taken ทำไมอ่ะเธอเป็นแฟนฉันแล้วอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเธอเป็นแฟนใครอ่ะ
看到我俩的关系了吗？她是个有分寸的女人，
เฮ้
喜欢。
跟谁在一起不用跟你交代。
เอา ทำไม
你走吧。
นายไปได้แล้ว
也许过一段时间，你就知道你现在的行为有多幼稚了。
อ๋อเหี้ยคือใจเจ็บปะไป ไม่ชอบหรอขอโทษนะ
顾意，
กูยี่
有些事情我还没想明白，给我点时间。
我我没别的意思，
เฮ้ย
我只是不想他来骚扰你。
ฉันก็แค่แบบไม่อยากให้เขามาลุกคุกคามเธออีกอะไรเงี้ย
明天我出差，我已经跟市场部的人打过招呼了，你可以去锻炼一下，好好发挥你的能力。
เฮ้ยมี skill ดีนี่เดี๋ยวจะย้ายไปที่
早点回来。
早点休息。
อันนี้เหรอ Marketing อะไรวะการตลาดเออ ไปไหนอะโบ
哎，你好，我是真诚市场部的顾易，
เดี๋ยวครับผมเออกู้ยี่จาก Marketing ครับทางนี้เลย
来，您这边请。
เฮ้ยอะไรอะ
谢谢啊。
ขอบคุณครับ แต่เป็น Marketing เหรอ
你好，您这边请。
ทางนี้เลยครับ ลูกค้าคุยงานลูกค้าเหรอเชี่ยจีส
谢谢。
ขอบคุณครับ
你好，
สวัสดีครับ
不好意思啊，让您久等了。
ขอโทษนะครับที่ให้รอนี่ครับผู้จัดการ
经理，这是我的工作总结。
นี่งานสำหรับเอ่อช่วงนี้ครับ summary summary มองหน้าคืออะไรวะ
你不是去市场部了吗？怎么回来当司机了？
哎，业绩没达标啊！
เอ้าได้ข่าวว่าเป็น marketing แล้วนี่กลับมาเออขับรถทำไม
住处条件啦？
啊，
อ่ะ
老板给我租了个房子。
老板还给你找房子住，
啊，
บอสหาบ้านให้เหรอ
这不是接他上下班方便吗？
โอ
那你这待遇也太好了。
้ นายนี่มันโคตรสุดเลยว่ะ
什么时候带我去看看？
啊，
ทำไมแบบฉันไปอันนี้ได้ไหมอะไปดูบ้านได้ไหม
呃，哦，刚才王姐找你来着。
เฮ้ยคุณหวังมาแล้วนะตรงนั้นน่ะถามหานายอยู่อะเธออยู่จริงเหรอ
是吗？
เฮ้ย
怎么还组队儿来的呀？
อะไรอ่ะคนนั้นไปคนนี้มา
什么组队？
another one เหรอ
啊，没事，
หมายถึงอะไรอ่ะอ๋อไม่มีอะไร
你找我有什么事儿啊？
มีอะไรเหรอ
你搬新家也不要求我去参观一下。
ได้ข่าวว่ามีบ้านอ่ะไม่เห็นชวนไปบ้างเลยอ่ะ
说不是组队。
อะไรเนี่ยมาด้วยกันมะเนี่ย
在嘀咕什么呢？
หมายความว่าไงอ่ะ
等我收拾好了，肯定要请啊！我先借水擦车了。
อะ <coughs> เอ้าโอ้โหมันก็ไวเกินทำแปลไม่ทันอ่ะ
哎，怎么还不来啊？
ลารอนานยังอ่ะโอ้ยแสงอาทิตย์จะฆ่าฉันแล้ว
哎呦我去！
顾一，
กูเย่พี่ What the fuck are you doing
啊，呃，好巧啊！
โลกนี่มันกลมจริงๆเรา
我们就是过来参观一下你的新家。
你们两个
อยากจะไปเยี่ยมบ้านเธออะ
一起来的？
哦，
มาด้วยกันเหรอ
我们路上遇到的，我知道你在想什么。
พวกเราเจอกันระหว่างทางอ่ะ
放心，
ไม่ต้องห่วง
我不会跟他打起来的。
เราไม่กัดกันหรอกนะ
啊啊
这不是真龙家吗？
นี่มันไม่ใช่บ้านของหัวหน้าเชนเหรอ
啊！他住楼上，我住楼下。
那你看看你，脏衣服到处扔。
โอ้โหเสื้อแม่งสกปรกชิบหายฉันจัดการเอง
我给你弄一下。
我也帮你整理一下。
呃，
เดี๋ยวฉัน
那那我去做饭吧。
ทำความสะอาดตรงนี้ให้
我帮你。
เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวเดี๋ยวฉันช่วย
顾意，
กู้ยี่
在家吗？我回来了。
อยู่ในหรือเปล่า I'm back ฉันกลับมาแล้ว Tell them to hide open the door with ก็ต้อง open the door I will leave the door open น่ะ I will leave the door open
哎，别着急，嗯，等等我去开门啊。
ใจเย็นเดี๋ยวฉันไปเปิดประตู Take it easy bro wait me here โอเคอ้าว
钟真。
สวัสดีครับเชน ชงเชน
顾意，
กูยี่
啊？
我想清楚了。
ฉันคิดแล้วคิดอีกอะ เฮ้ยทำไรทำไรกอดเหรอหรือจูบหรืออะไร
哎，
เออ
你想清楚什么了？
เออคุณคุณคิดอะไรครับคุณคิดอะไร
出差的这段时间，我想了很多，
ระหว่างไปทำงานฉันก็ได้คิดอีกอะไรหลายอย่างเลยอะ
我终于知道自己需要什么。
แบบอะไรที่ฉันต้องการ
顾意，是你，
กูยี่มันก็คือนายไงล่ะ
是你带给我了新生活，真正的生活，
โอ้โหนายพาฉันไปแบบชีวิตใหม่ชีวิตที่จริง
而不是被工作填满的所谓的生活。
嗯，你回来怎么不通知我去接你啊？
跟你在一起的这段时间，
ทำไมไม่โทรมาบอกอ่ะจะไปรับอะไรอย่างนี้
我体会到了前所未有的幸福和快乐。
ฉันได้รับแบบประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน
相比之下，公司钱都不重要了。
บริษัทหรือเงินมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว
顾意，
กูยี่
我喜欢你。
呃，
ฉันรักนายนะอ้าว
这
มีคนเรียก เอ้านั่งหน้าสลอนกันเลยทีนี้
怎么回事？
What is going on here bro เกิดอะไรขึ้นอ่ะ Pretend to be in a work meeting โหแกล้งทำเป็นแบบว่ามาประชุมงานกันเหรอ Lay all the card on the table เปิดไพ่ทั้งหมดหมายถึงมาพูดความจริงนั่นเองนะผมเป็นซับ อุปมาอุปไมยอะไรเงี้ยผมไม่โกหกอยู่แล้วครับไปเลย อืม ฟังฉันนะ
反正事儿呢就是这么个事儿，
ยังไงก็เธอพวก
你们应该都认识，
คุณก็คงจะรู้เรื่องกันทั้งหมดใช่ไหมรู้จักกันอยู่แล้วนี่ก็ไม่จำเป็นต้อง introduce yourself แล้วนะ
我也不需要再介绍了，爱咋咋地吧。
เดี๋ยวผมไม่จำเป็นต้องแนะนำซึ่งกันและกันนั่นแหละแนะนำตัว
时间不早了，你送送他。
มันดึกแล้วนี่เออทำไมนายแบบไม่ไปส่งเขาล่ะ
是不早了，你也不用操心我会赖在这儿。顾意，
อือฮึ กุยี่
反正你到哪儿都是借住，要不去我那儿住吧。
ถ้ามันแบบอันนี้ไปอยู่บ้านฉันไหม
顾意，
กุยี่
你要是不愿意去月清姐那儿，去我那儿也是可以的。
เออ ไปอยู่ฉันบ้านฉันก็ได้นะเอาไอสัตว์
呃，我这。
ทำไมทุกคนอยากให้อยู่บ้านวะ เอ้าเดี๋ยว chapter ห้า โอ้โหคุณแม่ผมขอโทษ โอ้โหแต่หัวหน้าเพิ่มมาเต็มเลยว่ะ โอ้ย chapter น่าจะเป็น chapter สุดท้ายแล้ว เฮีย จะเลือกใครแต่มันต้องเลือกป้าตอนจบอะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอเคเรื่องจะเป็นจะเป็นยังไงไปติดตามใหม่กันในในอาทิตย์หน้าไปแล้วเจอกันมากันหมดเลยปะเนี่ยเฮ้ยเชนน่ารักมาก เฮียผมเริ่มปันใจให้เชนแล้วปะเนี่ยไม่นะ โอ้โหเสี่ยวลู่ โอ้โหสิยานเผื่อมองกล้องนิดนึงแต่ว่า it's okay bro โอ้โห กุยยี่ หาอะไรกินกันเถอะ